เหนื่อยไหมพี่มีนทำงานเยอะมากเลย
สบายมากชิว
ถึงไม่ได้มาหาแต่ส่งกำลังใจให้ตลอดนะ พักผ่อนด้วยนะ เหมือนผอมลงเลย เหมือนผอมลงเลย
ๆสั้นน่ะมินว่านะผมสั้น
แล้วรู้ไหมว่าเอาเอาทรงอะไรให้ช่างตัดผมดู
มีนเหรอ
เปิด
มีนเหรอ
เปิดรูปพี่มีนให้ดู
เอาเหรอฮะอันนี้มันเป็นเล็บแบบ
มี ตรงไหนที่เหมือนเอาปากกามาวง <laughs> ไม่มี
ตอนผมสั้น
เนี่ย เปิดรูปพี่มีนแล้วก็บอกช่างว่าเอาทรงแบบนี้ แล้วมันเหมือนตรงไหน แล้วมันเหมือนตรงไหน ปิ้งอะค่ะ
ต้องมาตัด
มันเหมือนตรงไหน
ต้องไว้ยาวกว่านี้นิดนึง
ไม่ก็เปิด ก็เปิดรูปพี่มีนไง บอกว่าเออเนี่ย เอาเอาทรงนี้ เพราะว่าเรารำคาญผมยาวไงเออ ปิ้ง
ต้องมาตัด
มันเหมือนตรงไหน
ต้องไว้ยาวกว่านี้นิดนึง
มา
ตัดร้านตัดร้านพี่ก้อง
เออ ต้องไปร้านพี่ก้อง
ตัดร้านตัดร้านพี่ก้อง
เออต้องใช่ไหม เดี๋ยวลง story ให้พี่ก้องเลย เป็นไง